ระวังให้ดีนะครับ เหรียญรุ่นนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ มีคล้ายกันอยู่ 2 รุ่นนะครับ เพื่อนๆให้สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเขียนว่า 50 ปีนะครับ ถ้าเขียนว่า 50 ปีอ่ะก็คือจะเป็นรุ่นนี้ถูกต้องนะครับ ก็จะเขียนว่า 50 ปีนะครับสสช ถ้าเป็นเลขเขียนว่า 50 เนี่ย 50 อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ 12 ของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องกดดูหลาย ๆ คลิปเนาะ เดี๋ยวตีจะพาไปดูอีกเหรียญหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็เขียนว่า 60 ปีนะครับ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆเหรียญนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยมีเหรียญเทวดา 3 องค์ เหรียญเทวดา 3 องค์ที่มีเลข 50 ปีอย่างเงี้ย ตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละ100เดียวนะครับ เหรียญละ100เดียวนะครับ วิธีการสั่งนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปอ่านนะว่า 50 ปีนะครับสชอะไรไม่ต้องไปอ่าน เพื่อนๆบอกมาเลยว่าเนี่ยครับอยากได้รุ่น V12 ก็คือเหรียญ10 บาท 24 วาระที่ 12 ของไทยนะครับ พิมพ์มาใต้คลิปก็ได้นะครับ ว่าอยากได้กี่เหรียญนะครับที่อยู่เบอร์โทรนะครับ หรือกดติดตามหรือทักแชทกันเข้ามาครับ